สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ ในสายตาของอริ แล้วก็ศัตรูของคุณ หรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณ คนที่เขาอิจฉาคุณนะคะ เขามองว่าคุณน่ากลัวอย่างไร น่ากลัวเรื่องอะไร ในสายตาของเขาตอนนี้เวลานี้ส่งมาพลังงานคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ลิบาราศีตุลธาตุลม ซักเซโตเรียสราศีธนูชาธาตุไฟ ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน ปราซัสราศีมีนธาตุน้ำ ยูเรนัสธาตุลม มิถุนตุลกุม มูลราศีมีนราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 10 18 7 12 9 20 14 แล้วก็ 23 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่นะคะ ได้ไพ่พระแม่ปวารดี แล้วก็ พระเทวฤาษีนะคะ พระแม่ปวารดี ก็จะเป็นพลังงานของความที่เป็นคน ที่มีความเมตตา มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะต่อผู้คน เป็นพลังงานของความเป็นแม่ที่มีความรักความรู้สึกดีความหวังดีให้กับลูกนะคะแล้วก็มีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ สะอาดประดุจดังความรักที่บริสุทธิ์นะคะของพ่อแม่ผู้ใหญ่นะที่เอาใจใส่ห่วงใยเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็เหมือนกับ ตัวของคุณเองเนี่ยนะมีความเป็นคุณแม่คุณพ่อจิตใจดีมีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น support เห็นอกเห็นใจสนับสนุนนะคะมีน้ำจิตน้ำใจนะถ้ามีลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานก็เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็แบ่งปันนะช่วยเหลือนะสงเคราะห์ในเรื่องต่างๆนะคะฉะนั้นพลังงานของคุณนะจึงเป็นคนที่เหมือนเกิดมาเพื่อ support ผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเลี้ยงดูนะญาติพ่อแม่นะพี่น้องบิดามารดาบริวารลูกน้องนะญาติสนิทมิตรสหายนะใช้เงินไปกับความสะดวกสบายนะคะไปกับการที่จะต้องเหมือนดูแล support ผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็จะมีในเรื่องของบุญกุศลนะโชคลาภความโชคดีและความสำเร็จการเงินนะเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ ต่อมาพลังงานของพระเทวฤาษี นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของผู้ที่บำเพ็ญตบะทำสมาธิ นะคะเพ่งกสิณเดินจงกรมสวดมนต์ร่ายมนต์ศึกษาหาความรู้ สั่งสมบารมีปฏิบัติหน้าที่เข้าถึงฌานสมาธิ สติปัญญาบำเพ็ญจิตเพื่อบรรลุธรรมขั้นสูงสุด เป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญา ด้านศิลปวิทยานะคะ ก็ส่งเสริมในเรื่องของสนับสนุนการศึกษานะคะ มีไหวพริบปฏิภาณฉลาดรอบรู้ทันคนนะคะ มีความรู้ความสามารถนำความรู้ไปนะคะช่วยเหลือแบ่งจ่ายหรือว่าไปสอนผู้อื่น นะในเรื่องของความรู้ได้เช่นกันเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะเป็นผู้ที่ประกอบกิจการงานต่างๆ โดยใช้หลักวิชาการเทคนิคเข้ามาในการประกอบการทำงานเชี่ยวชาญลึกซึ้งนะคะแล้วก็มีความสุขุมรอบคอบมีความมุมานะเพียรพยายาม มีกำลังจิตใจที่เข้มแข็งทำงานทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ด้วยดี สติปัญญาเป็นเลิศนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความโดดเด่นความรู้ความสามารถที่ทำให้ศัตรูกลัว ที่เขาเห็นเนี่ยนะคะจากตาเนื้อ เป็นเรื่องอะไร อุ้ย <coughs> คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความจริงใจ มีความใส่ซื่อบริสุทธิ์นะคะ เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ คือเป็นคนที่แบ่งปันนะในสิ่งของที่คุณมี ในสิ่งที่คุณแบบอาจจะ เป็นความรู้ก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจก็ได้ เป็นความสุขก็ได้นะ ทำให้ผู้อื่นเนี่ยนะคะ ผู้คนเขาสนุกสนานไปกับการใช้ชีวิตของคุณ ไปกับการทำงานร่วมกับคุณนะ ได้รับกำลังใจ ได้รับการเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็จะมีพลังงานของบางคนที่อาจจะเหมือนกับไม่ชอบคุณ อาจจะมีการพูด นะ หรือว่าโพสต์ส่อเสียดนะคะ กระแทกแดกดัน นะ ทำให้คุณไขว้เขว นะ บั่นทอนจิตใจของคุณ แต่คุณเป็นคนที่นิ่งเฉยนะ เป็นคนที่ไม่สนใจใคร เป็นคนที่ไม่รับเอาพลังงานลบนะ เรียกว่า toxic ใดๆ เข้ามาในจิตใจความรู้สึก มีสภาวะของความเป็นผู้นำ เป็นคนที่สามารถจะบริหารจัดการชีวิตได้เก่งนะคะ มีธุรกิจการงาน เป็นของตัวเอง นะคะมีครอบครัวมีคนรักคู่รักที่ดีมีคนสนับสนุน support นะคะอยู่ในวัยคนที่แบบเหมือนปล่อยวางอะนะวัยเกษียณวัยที่ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานประจำนะคะใช้ชีวิตแบบคือนั่งดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนท่านนะคะตัวของคุณเนี่ยเหมือนมักที่จะถูกเพื่อนๆกลุ่มสังคมที่เคยทำงานร่วมด้วยใช้ชีวิตด้วย หรือว่าทำธุรกิจกิจการบางสิ่งบางอย่างนะเขาตัดสินคุณเขาจับผิดคุณเขาต้องการหา ความผิดพลาดในตัวของคุณหาข้อผิดพลาดในตัวของคุณเพื่อจะตัดสินคุณนะคะพิพากษาคุณหรือว่าทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจแต่ตัวของคุณเป็นคนที่ตื่นรู้เป็นคนที่มีในเรื่องของการเปิดนะดวงตาที่3จักระเปิดเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมของชีวิตว่ามนุษย์เราทุกคนเกิดมานะคะเราก็ต้องเจอทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีเราต้องเจอพลังงานหลายรูปแบบนะคะเราต้องรู้จักเอาตัวรอดใช้ชีวิตนะให้มีความสุขอยู่ท่ามกลางพลังงานนะของผู้คน toxic นะคะ ตัวของคุณนะเป็นผู้ที่รักความยุติธรรม รักความยุติธรรมรักความถูกต้องอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดีสิ่งดีงามอยู่ในขนบนะกรอบขนบธรรมเนียมประเพณีนะกฎหมายต่างๆนะผู้พิพากษากฎหมายนะคะผู้ที่คือจะต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะและตัวของคุณก็มักที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะมักที่จะถูกคัดเลือกมักที่จะเหมือนกับผู้อื่นเขามองเห็นความรู้ความสามารถที่โดดเด่นของคุณคุณก็จะเป็นแนวหน้านะเป็นคนแถวหน้าเลยที่จะต้องได้ถูกนะคะเรียกชื่อนะให้ได้รับโอกาสดีๆหรือว่ามีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะคะก็อาจจะทำให้เหมือนศัตรูเขาอาจจะมีความอิจฉาคุณนั่นแหละในสิ่งที่คุณได้รับนะคะอิจฉาในความดีบ้างและอิจฉาในชีวิตที่อิสระอิจฉาความสุขนะคะอิจฉาโอกาสอิจฉา เรียกว่าความถูกต้องความดีงามคือต้องการที่จะจับผิดคุณเล่นงานคุณนะคะเพราะความอิจฉาของมนุษย์เนี่ยแหละนะมันทำให้ หลายๆคน ที่เหมือนกับว่าคือ เหมือนชีวิตของเขาจิตวิญญาณของเขาไม่พัฒนานะคะอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่การที่เขามาอิจฉาคนดีๆอย่างคุณคนทำดีอย่างคุณคนคิดดีคนที่แบบคือไม่ได้มีพิษมีภัยต่อคนอื่นแต่คนอื่นนะคะกลับมารู้สึกอิจฉาแล้วก็มาสร้างพิษ ถ้าสร้างมลพิษให้กับคุณนะคะเดี๋ยวเขาก็ได้รับเวรกรรมของเขานั่นแหละแต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเวรกรรมที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเขาเองด้วยความคิดด้วยความรู้สึกของตัวเขาเองเนี่ยจากการที่เขาอิจฉาคุณเนี่ยมันคืออะไรนะมันเป็นความคิดความกลัวนะกลัวเกิดจากการอิจฉา นะคะ อิจฉาที่เฮ้ยกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ กลัวคุณจะประสบความสำเร็จกว่า กลัวคุณจะร่ำรวยมีเงินมีทองมีความสุขกว่านะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูความกลัวที่เขากลัวว่าคุณ จะ ดีกว่าเขาได้ดีกว่าเขา มันเป็นเรื่องอะไร เรื่องที่หนึ่งที่เขากลัวนะคะ The Judgment กลัวเวรกรรม กลัววิบากกรรม กลัวเขาจะถูกลงโทษ ถูกตัดสินนะ ถูกพิพากษา ถูกเรียกว่าเป็นเหมือนกับ วิบากกรรมทำงาน ให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือน ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นเนี่ยความแสดงว่าเขาเจอแล้ว นะคะ เขาเจอในเรื่องของ The Tower เนี่ย ความพังพินาศ ปัญหาชีวิต ปัญหาการเงิน ปัญหาการงาน การเปลี่ยนงาน การถูกเลิกจ้าง การถูกออกงานย้ายงานนะ แล้วชีวิตจะไปทำอะไรนะคะ กลัวว่าชีวิตของเขาเนี่ย จะไม่ได้รับโอกาสดีๆ เหมือนคุณไง นะ อย่างเช่นถ้าแบบเขาเป็นคนที่ทำให้คุณนะต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะตัดสินคุณ หรือว่าพูดจาไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ The Fool อะนะ คุณไม่สนนะคะ ฉัน ออกงานแล้วไง ฉันเปลี่ยนงานแล้วไง ฉันมีโอกาสดีๆ ฉันมีความรู้ความสามารถนะ คุณเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆ คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานมา คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้ คุณทำสิ่งใหม่ได้ เพราะคุณมีความรู้ความสามารถที่มันไม่มีขอบเขตจำกัดนะ ทำอะไรก็ได้ The Emperor ก็เชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ ฉะนั้น คนคนนี้ค่อนข้างที่จะกลัวว่าการที่เขามีอาชีพการงานที่มั่นคงเป็น The Emperor อาจจะเป็นข้าราชการหรือว่าคนในเครื่องแบบหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนทำงานประจำเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่า ความดีจะไม่ปกป้องคุ้มครองดูแลเขาเหมือนคุณไงเห็นไหมเขากลัวเขาตกงานแล้วเขาจะไปทำอะไรเนี่ยนะเขามีอาชีพเดียวเนี่ย นะคะตกงานแล้วเขาจะไปทำอะไรในเมื่อเขามากลั่นแกล้งคุณ นะคะกลัวถูก เวรกรรม นะเล่นงานทำให้ตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานตอนนี้เวลานี้นะคะเขาอาจจะเกิดสภาวะเหมือนกับเจอเหตุการณ์ความกดดันอะไรบางอย่างนะคะในสถานที่ทำงานของเขาแล้วทำให้เขาต้องแบบกลัวเรื่องของการตกงานเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานก็ได้ และเขากลัวอะไร เขากลัวว่า ปัญหาที่เขาเจอ เพื่อนสังคมนะคะที่เคยเหมือนกับ ที่เขาเคยพูดเรื่องราวของคุณ ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยจะมารู้ความจริงไง กลัวเฮ้ยนะ คนเนี้ยนะคนที่เป็นศัตรูคนเนี่ย โกหกเพื่อนๆสังคมไว้เยอะว่าอดีตเนี่ยคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้คุณมีนิสัยไม่ดีโน่นนี่นั่น กลัวความจริงมันจะเปิดเผย นะคะแล้วคนที่ผิดคือใครคือศัตรูของคุณนี่แหละที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณไว้แล้วลอยหน้าลอยตานะมีชีวิตที่สุขสบายมีในเรื่องของการงานนะชื่อเสียงประสบความสำเร็จแล้วเดินลอยหน้าลอยตาอยู่ในสถานที่ทำงานวันดีคืนดีนะคะกลัววิบากกรรม กลัวความจริงจะเปิดเผย นะคะกลัวเพื่อนจะเกลียด กลัวจะไม่มีสังคมจะไม่มีคนมาคุยด้วยมาพูดด้วยนะคะกลัวความยุติธรรมเนี่ยนะคะความยุติธรรมมันจะเหมือนกับมาตัดสินเขาอารมณ์เนี่ยนะเพราะว่าเขาทำผิดไว้นะเห็นไหมแปดดาบตรงนี้คือ คนที่รู้ดีอยู่แก่ใจคือตัวเขาเองนั่นแหละว่าเขาเป็นคนใส่ร้ายป้ายสีนะทำลายชื่อเสียงความสำเร็จของคุณทั้งๆที่คุณก็เป็นคนดีนะเป็นคนขยันเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบเรียกว่าเพื่อนๆก็ ชื่นชมแหละนะคะเพื่อนๆก็รู้แหละว่าเป็นคนดีแต่เผอิญว่าไปฟังไอ้คนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยเล่าเรื่องราวนะใส่สีตีไข่ ก็เลยไปหลงเชื่อนะคุณก็ถูกใส่ร้าย คุณก็เลยแบบกลายเป็นหมาหัวเน่าตอนนั้นนะคะแล้วไอ้คนเนี้ยเป็นศัตรูตอนเนี้ยกลัววิบากกรรมทำงานค่ะกลัวความจริงปรากฏคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเลยแม้แต่นิดเดียวและกลัวอะไรอีก กลัวคุณนะคะจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆกลัวคุณจะรวยกว่า กลัวคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินมากกว่าเขานะกลัวคุณจะแบบประสบความสำเร็จนะคะกลัวจะมีคนนะที่จะแบบชื่นชมสรรเสริญยกย่องคุณนะคุณมีชื่อเสียงคุณมีความสำเร็จนะคุณมีในเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบมีความเป็นครูบาอาจารย์นะเนาะนะฉะนั้นก็อยู่ในศีลในธรรมนะเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะด้วยความถูกต้องด้วยความใส่ซื่อด้วยความจริงใจเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะไม่วุ่นวายกับใครไม่สร้างเรื่องราวปัญหากับใครแต่เผอิญว่าไปเจอพลังงานของคน toxic ขี้อิจฉา นะคะเรียกว่าอยากจะกลั่นแกล้งคุณข่มเหงคุณให้ตกต่ำย่ำแย่ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานก็ไปพูดไปเล่าไปบอกนะคะว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ใส่ร้ายป้ายสีคุณสารพัดใช้ความคิดความรู้สึกของตัวเองส่วนตัวเนี่ยนะตัดสินคุณทั้งๆที่คุณไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะคุณก็อยู่ของคุณคุณก็ทำงานของคุณแต่คนอิจฉาเนี่ยนะกลัวคุณจะได้ดีกว่าก็เลยไปพูดเรื่องราวของคุณให้คุณอับอายขายขี้หน้า กลัวอะไรกลัวคุณจะรวยกว่าในอาชีพการงานใหม่ นะที่คุณทำนั่นแหละนะคะคือเขาอยู่ที่เดิมอาจจะไม่รวยนะมันก็ได้แค่นั้นน่ะนะคะต่อมากลัวอะไร กลัวว่าคุณจะมีในเรื่องของ รายได้หลายช่องทาง เห็นคุณขยัน เห็นคุณขยันทำมาหากินไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการเงินการงาน อาชีพนะมากมายหลากหลายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอิจฉาไงนะอิจฉาความโดดเด่น อิจฉาความเป็นเดอะสตาร์ อิจฉาความเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เพราะความขยัน เพราะความมุ่งมั่นของคุณนี่แหละ นะคะ แล้วก็ทำให้ คนเก่าสังคมเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าอะไรก็ได้ที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณไม่สมควรที่จะได้รับชื่อเสียงและความสำเร็จ คุณไม่คู่ควรเลย คุณไม่เหมาะสมเลย นะคะ ประมาณที่แบบเหมือนพยายามที่จะไปพูดไปเล่าเรื่องราวของคุณนะต่างๆนานาให้เพื่อนแล้วก็สังคมหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีก่อกวนสร้างเรื่องสร้างราว ให้คุณแบบทุกข์ใจเสียใจ ให้คุณไม่มีกำลังกายกำลังใจในการทำมาหากิน นะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าที่ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณได้อีกแล้ว ไม่สามารถกลับมาเป็นแฟน ไม่สามารถกลับมาอยู่ในโลกของคุณได้อีกแล้วนะ ก็พยายามหาแสงเรียกแสง ก่อกวนยียวนกวนประสาทคุณนะ แต่ก็ไม่เป็นผล กลัวว่าคุณจะตัดเขา กลัวว่าคุณจะลืมเขาไปจากชีวิตนะคะ ก็พยายามเรียกร้องหาแสงหาเสียง และพลังงานของ ศัตรูของคุณที่กลัว ว่าตัวของเขาเนี่ย The Strength กับหัว จะไม่ได้รับความรัก นะคะ โดยเฉพาะพลังงานของการที่เคยเป็นคู่รักคนรักภรรยาสามีเก่าเพื่อนเก่า สังคมเก่าเนี่ยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี่แหละ กลัวว่าเขาจะไม่ได้รับความรักความเอาใจใส่จากคุณอีกแล้ว คุณจะไม่พูด คุณจะไม่คุย คุณจะไม่ใส่ใจ คุณจะไม่วิ่งตามวิ่งไล่เขาอีกต่อไป คุณจะเกลียดเขา คุณจะไม่คุยกับเขา คุณจะเมินเฉย เพราะคุณเลิศ เพราะคุณเป็น The Empress เพราะคุณไม่สนใจใยดี คุณไม่เครียด คุณไม่เอาเรื่องราวนะปัญญาอ่อนของเขามาใส่หัวสมองของคุณอีกแล้ว คุณไม่ได้หลงรักหลงชอบในตัวของเขา ไม่ได้หลงเสน่ห์ในตัวของเขาอีกแล้ว จากที่เคยวิ่งตามวิ่งไล่นะคะกอดคอกระโดดขี่คออะไรเงี้ยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ผีแย้มนะ ประมาณที่แบบ เขาเคยได้รับความรักไง เขาเคย เหมือนกับเมินเฉยใส่คุณ เขาเคยสวยหล่อเลือกได้ เขาเคยทำพฤติกรรมที่แบบไม่ได้สนใจคุณนะคะ ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่ตอนนี้คุณเป็น The Empress แล้ว ก็อยากได้คุณกลับมา ในตอนที่ไม่มีใคร นะคะ แต่เขาก็อาจจะมีอยู่นะ เหมือนจะมีคนรักอยู่เคียงข้างสองคนอยู่อะนะ แต่เป็นถ้วยไง เป็นถ้วยที่เปล่าๆอะถ้วยที่ไม่มีอะไรนะคะ เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย นะคะไขว่คว้าไว้ก่อนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนไว้ แต่อยากได้คุณเป็นตัวจริง ถ้าคุณมาเป็นตัวจริงเสร็จเขาก็จะเตะถ้วยสองถ้วยนี้ล้มไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่เชื่อว่าคนแบบนี้ไม่น่าที่จะแบบ เรียกว่า ไม่กล้าทิ้งตรงนี้ไปหรอก นะคะ มีความที่เห็นแก่ตัว นะ อาจจะต้องเก็บไว้ทั้ง3ถ้วย <laughs> ก็ได้อารมณ์นี้ ฉะนั้นนะคะ ก็ตัวของคุณไม่ได้สนใจเขา มันทำให้เขาเสียความมั่นใจ เสียความรู้สึกในความสวยความหล่อของเขา ที่คุณไม่ได้วิ่งตามเขาแล้วนะคะ ต่อมาเขากลัวอะไร 10 เหรียญ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความสำเร็จนะคะ กลัวว่าคุณจะรวยกว่าเขาเนี่ย กลัวว่าคุณจะมีครอบครัวที่ดีมีความสุขนะคะ กลัวว่า ตัวของคุณเนี่ยนะ จากที่เหมือนกับคือเขาไม่ได้รู้เห็น ความจริงว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงนะคะ ประสบพบเจอปัญหาอะไร นะ ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย นะ แล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนที่เรียกว่า ทำธุรกิจการงานประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย แล้วจะเป็นคนที่เหมือนกับ มีแต่ผู้คน นะคะ เข้ามาห้อมล้อม แต่มีความเป็นห่วงคุณนะ เหมือนกลัวว่าธุรกิจการงานของคุณเนี่ย จะเจอพลังงานของคนไม่ดีอ่ะ เหมือนอยากจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ นะคะ อยากจะกลับเข้ามาแบบเป็นกำลังใจให้กับคุณ กลัวว่าคุณจะท้อ กลัวว่าคุณจะลำบาก กลัวว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อย กลัวว่าคุณจะถูกหลอกนะคะ ให้เป็น third party รักสามเศร้า กลัวว่าคุณจะไปเป็นกิ๊กไปเป็นความสัมพันธ์นะ ไม่เปิดเผย ก็เป็นเขาเนี่ยแหละนะ เป็นพลังงานของการที่แบบคุณสวยคุณหล่อคุณดูดีมีเสน่ห์ กลัวว่านะสายเปย์จะมา ฉุดคุณไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วคุณก็ ไม่ได้รับโอกาสดีๆ ก็แสดงว่าเขาก็ คงจะเป็นพลังงานของหนุ่มโสดสาวโสด พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ ที่พร้อมที่จะให้คุณเป็นตัวจริงก็ได้นะ แต่เขากลัวว่าคุณจะไปเป็นกิ๊กไปเป็นความสัมพันธ์อื่น นะ ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับอบายมุขสิ่งไม่ดีนะคะ และเขากลัวอะไรอีก กลัวว่าคุณจะหนีจากเขาไปอีกอะไปไกลไกลจนแบบตามไม่ทัน นะไปไหนไปอยู่นู่นนะภูเขาเอเวอเรสต์ นู่นนะคะ ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าคือ เดินหรือว่าวิ่งตามคุณยังไงก็จะวิ่งตามคุณไม่ทัน เพราะว่าคุณไปไกลกว่าเขามาก ไกลนี้อาจจะหมายถึงความร่ำรวยความสำเร็จชื่อเสียงที่เขาไม่สามารถอาจเอื้อม นะคะ ดึงคุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาได้ ไม่สามารถขอคุณแต่งงานได้ ไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคุณได้ ไม่สามารถอยู่สังคมเดียวกันกับคุณได้ ไม่สามารถพูดคุยกับคุณได้เหมือนปกติทั่วไป นะคะ คุณดูสูงส่ง นะ คุณดูเป็นนางฟ้านางสวรรค์ คุณดูเป็นเทวดานะ คุณดูเป็นคนที่แบบเหมือนเข้าไม่ถึง นะคะ ก็เลยกลัวนะ และเขากลัวอะไรอีก Queen of Wands เนี่ยสาวมั่นหนุ่มมั่นนะ ผู้นำนะคะ ผู้นำทางด้าน วัดเรียกว่าอะไรนะ วัตกรรมใหม่ๆนะคะ ในด้านของความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มีการที่เหมือนกับอนาคตข้างหน้ามองว่าน่าที่จะเป็นคนที่ สามารถตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะในการที่จะคัดสรรผู้คน นะเหมือนเป็นคนที่มีพลังงานจิตวิญญาณนะดวงตาที่3สัมผัสที่6สัมผัสรับรู้ได้ว่าใครดีใครร้าย แล้วเขาก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะเพราะเขาเคยทำไม่ดีมาก่อนเพราะเขาเคยพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณมาก่อน แล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี เป็นคนชั่ว เป็นคนเลวนะคะแล้วเขาก็จะถูกคำสาปแช่งของคุณนะคะ ลงดาบฟันดาบเขา แล้วทำให้เขารู้สึกแบบคือรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตนะคะ อาจจะไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันอีกแล้วนะเป็นเพื่อนเป็นสังคมเดียวกันก็ไม่ได้นะเจอหน้ากันก็ พูดคุยกันไม่ได้นะเพราะว่าเขารู้สึกทุกข์ทรมานใจมาก ถ้าหากจะถูกคนที่เขานะคะ อยากอยู่ใกล้ อยากจะรัก อยากจะเป็นเพื่อนนะเป็นคนดีคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยคนดีอ่ะตัดสินเขาอ่ะนะเขาไม่ยอม นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบรู้สึกผิด รู้สึกสิ้นหวังหมดหวัง รู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะคือคุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกไม่มีความมั่นใจในความสวยในความหล่อในความรู้ความสามารถ ความเก่งความฉลาดนะจากที่เขาเคยมั่นหน้ามั่นโหนกตอนนี้ไม่ละ นะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจหล่นไปอยู่ที่ปลายตะตุ่มนะคะณตอนนี้เวลานี้ พลังงานของศัตรูของคุณแย่มากเลย นะคะเขากลัววิบากกรรมเขากลัว เรียกว่า เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสิ่งต่างๆลงโทษนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษเขากลัวว่าเขาจะไม่เจริญก้าวหน้านะเขากลัวว่าชีวิตเขาจะตกต่ำย่ำแย่ไปมากกว่านี้ ทุกวันนี้ก็ตกต่ำแล้วนะมีปัญหาการเงินมีปัญหาการงาน บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างความรักไม่สมหวัง เพื่อนรังเกียจอะไรเงี้ยนะคะประดังประเดเข้ามาในชีวิตของเขา แต่ก็ยังดียังมีงานทำอยู่นะคะกลัวตกงานเนี่ย อาการหนักเลยนะฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ